คลิปนี้เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้จากพี่น้องภาคใต้ทางปักเซเพิ่นทรงเข้ามาทั้งแอฟฟ้าแล้วข้าพเจ้านำเอาคลิปดังกล่าวมานำเสนอใหม่ทานบุษมิเป็นไฟไหม้ขั้งยิ่งใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นในปีนี้อยู่ในประเทศลาวก็ว่าได้เป็นไฟไหม้โรงงานขนาดใหญ่ขนาดควันไฟไหม้แนมจนบบเห็นแปลวไฟเห็นแต่ควันดำๆนั่นหมายความว่า มันกําลังไหม้จากตึกหนึ่งไปสู่ตึกหนึ่งและดับเพลิงไปแล้วประชาชนไปแล้วแต่บอสามารถเข้าไปทําการช่วยเหลือได้แต่ว่าเขาบอกว่าคนปลอดภยัยมดแต่บบสามารถกอบกู้และดับไฟไหม้จากโรงงานค้างนี้ไปได้รายละเอียดให้ทุกคนไปเบิง่งคลิปนี้เนะาะท่านผู้ชม อ้าวบ่ทันเบิดตอนพอย่านน่ะแล้วลงคือนี่มันนานบ่ได้ตึ๊บเข้าไปเอาหาจุดบังหารอ๋อได้ตึ๊บบ่ได้ครับก็ได้บ่ครับ <imitation> โอ้ยฮากวัวมาเด็ฮากวัวมาประธานเนี่ยเป็นฮามาฮากวัวมาฮอนอยู่อันนั้นอยู่บ้านรักสิบเอด็ดเมืองคงเซโดนแข็งสาะวันเป็นห้องงานผัดสติก๊กห้องงานใหญ่ห้องงานอาเซียนอันนี้เป็นกระแสไฟที่ม

ขั้นหนึ่งที่ออกมากเนาเขาเลยเอมาเขาเืังเ่าตัวนี้าลังเขาาลังเขาตรงนี้นี่นะเขาก็รถนีรถส่วนนี้ส่วนเครื่องโตทานน้อยเขาได้เขาเพื่อนดังมันนออยังเหมืนเลยนอเราใครยู่ย่างใครอยู่ก้นย่างนี้ต่ละย่าง โดดดับเพิ่งกระบะสามะดับได้พอไฟมันเห้งวเบิดนะขับเลยล้างซุมกันกระบะพวกนเขาไฟหัวเขาจะกั้นรมดแวดังกันเลหมดแล้วเดี๋ยวรถนะเพิิงออกมาเดี๋ยนมาดูแล้วเราคือเขาล้งใหม่ใน่บไฟว่าคือแห้งเลดิมันกำลังเดิมติดดังใหม่ตึกแถวกำลังดุขึ้น ยังใหม่ยังตอนยังอยู่กระทิดริบส์โคองการร้้งตี๋ละรั้งกับจอเราแล้วเขามอกอีก่งกันจะอยู่อย่างเพิ่มต่อแบบนี้เอออยู่ไก่อยู่อยู่ไก่สายไฟอยู่ยัางบอะไรน้อยด้วยเนาะตะไฟร้เลาะหน่งยังอะไย่างไม่ยางเพื่อเกอะไรเขาหลังังเบอร์แต่ันย่งรถกระบะย่ัง บานท้งงองหยางสาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้าเนะาะไฟฟ้ารัดวงจรอแต่ว่าคนงานปลอดภัยเบิ่สู่คนคนงานนี้ท่านเบิคนงานบมี่ปัญายังิดบนีปัหาย่างนี้ ปากเสบโอ้โหว่าพื้นโทษแล้วดือบอลนะโอ้โดูลเพิ่งะมานน้อยันเดียวอ่ะขงเมืองอันันตี้ในน้อยในน้อยฮันนะจะเป็นครอเมืองว่าปีบอทท่านหมอดบอทท่านหมอดขอไฟไฟมันแห้งเลย โดดดับเพิ่งงึงเนี่ยนีดอยู่แบบไรกร็ใส่นะมา <c ười> <c ười> กันก้อนกันก้อนโอ้ยุณแป๊ามาหายสีดคุณเอากันทางไรนะ <c ười> ท่ับ ซีกัีียวหนิใจเีั้แลงานะไี่บอกยเรากใหม่นอกมาี่เบิร์ห้องงานบอบอบอเดนใม่ออเดนใหม่หัวเรื่อประษาุนมีแต่ห้องงานอย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นห้องงานที่ใหญ่ที่สุดซื้อห้องงานอาเซียน หงงานผัสติกกหงงานยาดโดดับเพิ่กับหลายขันแต่ว่าสีมันโมยู่มันหงงานผัสติกเลหงานยาดอดดับื่กายันแต่วาสีมหอดกมลหอดเดือยน่ีมันโมัหงนผัดสกหันาออนีมันมามันหงนสก็ลหงัหยอดเพื่อกระคัน่มันลมมันงนัดก็แหงนัเกหค่โยนหงนผัดสต ai hỏi mất luật luôn ý